สวัสดีนะวันนี้ทุกคน วันนี้จะมาถ่ายกันนี้กัน วันนี้ก็คือบรรยากาศตอนกลับนะทุกคน นี่ มีต้นไม้นี่โรงเรียน จะไม่บอกว่าโรงเรียนอะไรนะ นี่ โอ้แล้วดูคนขับแต่มือ เอามือมาเพื่อ ดูนะทุกคน นี่บรรยากาศ นะ นั่นคือสภาพรถของเรา ด้านหลังก็จะมีนี่กระเป๋าเรา นี่ จี เอส นี่ นี่นะทุกคน วันนี้ก็จะมาดูรถกันนะรถมีแอลกอฮอล์อะไรไม่รู้นะ นี่แอลกอฮอล์ไม่เหลือ วันนี้ก็นี่สภาพนะ นี่ซอจะออกอีกแล้ว นี่ มีตึกด้วยทุกคน โอ้ตึกใหญ่มาก วันนี้นะทุกคน นี่มียามเนี่ยมียาม เจ้าที่พระ นี่ นี่นะ นี่พวงมาลัยอะไรก็ไม่รู้ขับยังไงเนี่ยคน คุณขับยังไงเนี่ย คุณขับยังไงเนี่ย นี่นะ คนขับมีอะไรจะพูดไหมฮะ ถามคนขับดูแล้วมีอะไรจะพูดไหมครับ มีอะไรพูดไหม มีอะไรจะพูดไหม
ซื้ออะไรกินไหม
เอาไม่ซื้อครับ คนขับถามว่าซื้ออะไรกินไหม ซื้อปลาแซลมอนนะทุกคน แต่กินปลาแซลมอนก็ซื้อได้ ตรงร้านซูชิ นี่นะ นี่ นี่ ภาพก็จะแบบเวียนๆกันนะ นี่มีตึกนี่ด้วย มีรถไฟด้วย แน่ แน่ เหมือนนั้นเลยทุกคน แล้วก็บุนะ นี่มีอะไรให้ถ่าย ไม่มีนะ เนี่ยไฟไม่เห็นนะทุกคน เนี่ยยังไม่เห็นนะ เนี่ย นี่นะทุกคน เราจะเป็นบรรยากาศบนรถเรา นี่คนขับ ทำอะไร กินซูชินะ เอาแมคโดนัลล์
อย่างเงี้ย ไม่มีอ่ะ
ซูชิ ทุกคนบอกว่าซูชิ บอกแมคโดนัลล์บอกไม่มี นี่เหรอคือคำตอบ
เอาเหรอ
เออ คุณคำถามเยอะแท้เลย
เอ๊ะปลามีเปล่าวะ โอเคโอเคมีมีมี ไม่งั้นปลาต้องใช้มือถือ
นี่นะก็จะเป็นกระเป๋า
ไอ้นี่เหรอเหมือนเดิมเหรอ
โอ้
ไข่กุ้ง
อะไรครับ ไม่ใช่เอาปลาแซลมอน อยากกินปลาแซลมอนน่ะ
อุ้ย
แล้วก็เอาไข่กุ้งมาหน่อยนิดนึง
อุ้ยอย่าดีกว่าไม่ต้อง
นี่ดูนะ
อย่าดีกว่าเชื่อปลาเลย ปลาแซลมอนอ่ะ
ก็ได้ ดีนะก็จะเป็นรถเมล์
มอเตอร์ไซค์เนี่ย ออกมารูเนี่ย
อืมถ่าย มาทุกคน
โอ้เห็นเราหรือเปล่า
ถ่ายวิดีโออยู่ อ่าดู นี่มีใครไม่รู้นะ นี่นะก็จะเป็นบรรยากาศ เออ นี่นะขับรถ นะกำลังกลับนะทุกคน นี่ นี่ โอ้ของประเทศไทยนี่เราอยู่ประเทศไทยนะไม่ใช่ประเทศอังกฤษอะไรนะ ลืมไปละ นี่นะ ก็จะเป็นตึก ตึกที่ไหนยังไม่รู้มันน่าอะไร นี่นะ นี่ แล้วก็จะไปกินซูชิ พอถึงร้านซูชิจะปิดคลิปนะไม่อยากให้เห็นคน ไม่อยากให้เห็นหน้าคนนะทุกคน ถึงไม่ถ่ายหน้าตัวเอง นี่นะ นะ นี่คือสภาพหลังเราหลังรถนะ นี่ อ่าไงก็คุยเล่นกันก่อนแล้วกันไม่เป็นไรทำนะ นี่นั่นตึกนั่นตึก อืม ผิวขาวไหมทุกคนใครผิวขาวมิ้นมาได้ ใครอยาก add ในเกม Roblox ใครมีเกม Roblox ก็ add มาได้นะ M E S A underscore สองศูนย์ศูนย์เก้า สองศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์เก้าหรือสี่จะไม่ได้นะไปหากันเองแล้วกันถ้าเก้าไม่มีก็เอาสี่ไป นะทุกคน นี่จะเป็นสภาพผิวเรา เนี่ย นี่นะเดี๋ยวถ่ายให้ดู นี่ อันนี้นะคือสภาพผิวคนขับดำมากเลยนะทุกคน เห็นใช่ไหม ทำไมกล้องมัวมัว น่าเห็นใช่ไหม นี่ดำมากสภาพดำมากแต่เราขาวไง มันก็ได้ออกจากบ้านไง เนี่ยทุกคน ไม่ไม่ไม่ถ่ายเกมนะทุกคนไม่ถ่ายเกม ไม่ถ่ายคลิปในเกมนะทุกคน เขาบอก เอฟ ซี อะไรกันไม่เอานะไม่เอา นั่นนี่แขนเรา จะบอก เอฟ ซี ก็มาได้นะ นี่ดูแขนเรา ตัวละครอ่ะอาจจะไม่เหมือน ช่องอ่ะเป็นเบคอนแต่ตัวละครอ่ะเปลี่ยนอยู่ เป็นแบบตัวสีเหลืองผมสีเหลืองนะ แบบแต่งชุดคู่ไง ใครมี Robux ก็ให้กันมาได้นะ นี่นะ ใคร เอฟ ซี พี่แท้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องพี่แท้ด้วยนะ นี่ อย่าลืมใส่ซื้อเสื้อสมชายด้วย นี่ อะไรกัน โอ๊ยโอ๊ย เราไม่ถ่ายในเกมนะทุกคน ไม่อยากถ่ายในเกม นี่ก็คือบรรยากาศตอนเย็นของเรา ตอนเท่าไหร่จะไม่ได้สี่โมงหรือเปล่าขอดูก่อน สี่โมงสี่สิบห้านะทุกคนตอนนี้สี่โมงสี่สิบห้า นี่นะสี่โมงสี่สิบหกแล้วใกล้แล้ว แต่เดี๋ยวจะเอาลงคลิปนะ มานี่ ประมาณนี้นะบรรยากาศของพวกเรา นี่ก็จะขอจบคลิปก่อนนะ ใกล้จะจบแล้ว นี่นะก็จะเป็นบรรยากาศ นี่นะ อะไรก็ไม่รู้ นี่นะ โอ้รถบรรทุกหรือเปล่าไม่แน่ใจ <laughs> นี่นะเป็นบรรยากาศ นี่ นี่ ก็คือในรถเราจะมีพวกแบบอะไรเนี่ย นี่คนขับเนี่ยคนขับ มีอะไรจะพูดอีกไหม มีอะไรจะพูดไหมคนขับ
ไม่มีไม่มี
คนขับบอกไม่มี ถ้าใครไม่ได้ยินก็จะบอกให้ว่าคนขับบอกไม่มีนะ เอาไงก็ขอจบคลิปเลยแล้วกัน อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะ บ๊ายบาย